นะฮะ
ค่ะ
บทความเปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้ว่าได้เรื่อง จาก3 ป.ที่เป็น ป.น.น เปลวสีเงินนะฮะปอปลา ปอปลานอนหนูนอนหนูคืออะไรนะคุณเปลวสีเงินบอกว่าคนกันเองแท้ๆ ก็นึกว่าจะเอากันให้เป็นสีสันประชาธิปไตยเลือกตั้งพอหอมปากหอมคอ แต่ที่ไหนได้เอากันถึงขั้นต้องตายกันไปข้าง ระหว่างพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์ในศึกเลือกตั้งซ่อมชุมพร กับสงขลา นี่ถ้าไม่รู้ว่าสองพรรคนี้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลกินข้าวร่วมหม้อกันอยู่แล้วก็ ต้องถามว่าจองล้างจองผลาญกันมาแต่ชาติปางไหน รายการนี้พูดกันแฟร์ๆ คุณเปลวสีเงินบอกว่าผมเห็นใจประชาธิปัตย์เขานะ พลังประชารัฐถือว่าเป็นผู้ใหญ่ บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรค ควรต้องรู้อำนาจนั้นใช้ซื้อคนบางประเภทได้ชั่วครั้งชั่วคราว บารมีตาหาก ได้ทั้งคนได้ทั้งใจทุกประเภทโดยไม่ต้องซื้อหาและจีรังยั่งยืน เลือกซ่อมทั้งสองเขต ที่ทัพภาคใต้ คุณถาวรเสนเนียมที่สงขลาคุณชุมพลจุลใสที่ชุมพรเป็นสสประชาธิปัตย์ทั้งคู่ เขาร่วมกับกปปสนับล้านล้านคนที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณเป็นแกนนำ ออกมาทำหน้าที่ปกป้องรักษาประเทศจากนักการเมืองไม่สุจริตยุคยิ่งลักษณ์ออกกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่งตอนตีสี่ การก่อการดีเพื่อชาติบ้านเมืองในครั้งนั้น การกระทำบางอย่างย่อมยากหลีกพ้นคำว่าเข้าข่ายผิดกฎหมาย นั่นทำให้เขาต้องพ้นสภาพสสตามคำวินิจฉัยของศาล ก็ต้องเลือกซ่อมแทนสสถาวรและสสชุมพล ซึ่ง จะถึงวันหย่อนบัตรวันอาทิตย์หน้านี่แหละ คือวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคม พูดตามภาษาคนมีหัวใจ ก็สงสารทั้งคุณถาวรและคุณชุมพล รางวัลของนักสู้เพื่อชาติบ้านเมืองมันคือความเจ็บปวดที่บาดลึกความรู้สึกเช่นนี้ละหรือ เอาละในเมื่อจะเลือกตั้งซ่อม คนที่เสียไปคือคนประชาธิปัตย์เท่ากับพื้นที่สงขลาเขต 6 และชุมพรเขต 1เป็นพื้นที่ของประชาธิปัตย์ พลังประชารัฐพรรคแกนนำรัฐบาลที่มีประชาธิปัตย์ร่วมหัวจมท้ายอยู่ด้วยกัน พลเอกประวิตรในฐานะผู้ใหญ่ แทนที่จะเข้าใจหลักธรรมของคนเป็นผู้ใหญ่คือพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแล้วแสดงความเห็นใจให้ศีลให้พรให้กำลังใจประชาธิปัตย์ในการลงไปทำศึกเลือกตั้ง ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน พลังประชารัฐจะไม่ส่งคนไปแข่ง ประชาธิปัตย์ชนะเอาสมาชิกพรรค2คนกลับคืนมาก็เท่ากับพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคชนะด้วยกันอยู่แล้ว แบบนี้เป็นบารมีได้ทั้งคนได้ทั้งใจโดยไม่ต้องไปลงแข่งให้เสียทั้งเงินเสียทั้งผู้ใหญ่และเสียความรู้สึกพรรคร่วมรัฐบาลไปด้วยกันทั้งหมด ผมดูข่าวพลเอกประวิตรอ้างไปตรวจราชการภาคใต้ ก็เจาะจงไปตรวจทั้งที่ชุมพรเขต1และสงขลาเขต6เรียกว่าไปกันฟูลทีม3 ป.ในพลังประชารัฐเดี๋ยวนี้หมดความหมายแล้ว ต้อง1ปลอปลา และ2นอหนูถึงจะเปรี้ยง นะ3 ป.ก่อนหน้านี้มีอะไรบ้างนะคุณใหญ่
ค่ะ
ป.
ประวิตร
ประวิตร
ค่ะประยุทธ์
ประยุทธ์แล้วก็ป.ป๊อก
ปป
อนุพงศ์
อนุพงศ์ค่ะ
นะแต่ตอนนี้ต้องเป็น1 ป.2 น
ค่ะ
1 ป.2 นคืออะไรนะป.ป้อม นธรรมนัส และนนฤมล
ค่ะ
อันนี้คุณเปลวสีเงินถอดรหัสนะ
อืม
ตรวจราชการก็ไปกันครบทั้งปน
นอนอค่ะ
น นะปปลานอนหนูนอนหนูนะบอกตรงๆว่าไปหาคะแนนให้ลูกพรรคก็หมดเรื่อง
ค่ะ
จะอ้างไปตรวจราชการให้ข้าราชการพื้นที่นินทาในใจ แล้วให้พวกสามนิ้วต้องเหนื่อยปั่นแฮชแท็กด่าด้วยเรื่องจริงไปเพื่ออะไร เห็นบิ๊กป้อมบ่นว่าแก่แล้วไม่ไหวแล้วจะเดินทีละก้าวต้องมีคนคอยให้เกาะ ที่ไหนได้พอออกสนามเหมือนวิญญาณขุนพลออกศึกเข้าสิง เห็นปราดเปรียวปลุดปาดตาลุกวาวตอนยืนปราศัยบนเวที ยิ่งเห็นชาวบ้านมาฟังปราศัยชนิดมืดฟ้ามัวดิน จนโอมิครอนชิดซ้ายด้วยแล้ว ขนาดโอมิครอนยังชิดซ้ายเลย ใครที่ว่าบิ๊กป้อมพูดเป็นอยู่คำเดียวคือคำว่าผมไม่รู้
ค่ะ
จะต้องตะลึง พลังประชารัฐไม่ต้องพึ่งบารมีนายกแล้วต่อไปนี้ แค่บิ๊กป้อม ควงคู่ธรรมนัส แฟนๆหลามไหลชนิดตลาดแตก เรียกว่ามามองกันสุดลูกหูลูกตา ทำเอาบิ๊กป้อมคึก ฝันเห็นเก้าอี้นายกอยู่ตรงหน้าอย่างนั้นเลย ส่วนที่สงขลาคุณเปลวบอกว่าดูข่าวแวบๆเห็นคนมาฟังปราศัยล้นหลาม ทำเอาป้อมธรรมนัสออกอาการดีใจทะลุอกที่สวีชุมพรวันก่อน ก็มีการพูด นะ วันนี้มาในนามครอบครัวพลังประชารัฐอยู่นิ่งไม่ได้จำได้ไหม
ค่ะ
ที่ร้อยเอกธรรมนัสขึ้นปราศัยแล้วเราเอาไม่ดูแล้ว
ค่ะ
นะ พลังประชารัฐจะแพ้ไม่ได้ขอเสียงกำลังใจจากพี่น้องชาวสวีด้วยนะประกาศสิทธิ์จากเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ คุณเปลวสีเงินตอนท้ายบอกว่าคำว่านายกประยุทธ์เป็นส่วนเกิน ไม่จำเป็นต้องเอ่ยในการปราศัยหาเสียงของพลังประชารัฐอีกต่อไป ส่วนที่สงขลาเมื่อคืนลีลาบิ๊กป้อมและธรรมนัสต้องบอกว่าสุดๆไปเลย ชนิดไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ถ้าประกวดระหว่างเวทีปราศัยของประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐโดยเอาจำนวนคนมาฟังเป็นเกณฑ์พลังประชารัฐกินขาดประชาธิปัตย์
ค่ะ
แต่จำนวนคนฟังปราศัยจะใช้เป็นตัวชี้ขาดถึงผลการเลือกตั้ง 16 มกราคมเห็นจะไม่ได้ โดยเฉพาะกับคนใต้ การเมืองอยู่ในสายเลือด เมื่อทราบว่าบิ๊กป้อมมาปราศัยหาเสียงเองถือเป็นของแปลกใหม่ ชนวัวชนควายยังสนามแตก แล้วนี่บิ๊กป้อมเห็นในทีวีทีไรกระย่องกระแย่งพูดไม่รู้ไม่รู้ เมื่อหานมาปราศัยถิ่นนักพูดแดนใต้ก็อยากรู้อยากฟัง อยากเห็นบิ๊กป้อมตัวเป็นๆก็เลยมาฟัง
ค่ะ
แต่จะเลือกใครเนี่ยวันที่ 19 ชาวบ้านเขามีอยู่ในใจนะฮะ บรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมา ถ้ามองทะลุเข้าไปทีนี้ คุณเปลวสีเงินเนี่ยขมวดว่า จากพลังประชารัฐ ลงไปชิงในลักษณะรานน้ำใจ ใช้ความเหนือกว่าเข้าหักหานเอานั้น อย่าว่าแต่ประชาธิปัตย์เลย ทุกพรรคร่วม ไม่ว่าภูมิใจไทย ชาติไทยพัฒนาพลังท้องถิ่นไทย เขาจะคิดยังไง เคยร่วมเป็นร่วมตายกอดคอกันไป จะไปได้ตลอดหรือไม่ ขนาดประชาธิปัตย์พลังประชารัฐยังไร้น้ำใจขนาดนี้พรรคเล็กพรรคน้อยจะมีความหมายในสายตาเขาสักเท่าไหร่
ค่ะ
<coughs> หรือพลังประชารัฐ ป้อมธรรมนัส มีดีลกับพรรคใหญ่อย่างเพื่อไทยเรียบร้อยแล้ว จึงไม่แยแสสนใจพรรคกระจิบกระจอกที่จะเผื่อเหลือเผื่อขาดในวันข้างหน้า สุดท้ายเนี่ยคุณเปลวทิ้งท้ายเอาไว้ว่า มันก็น่าคิดนะเพราะมีเขาอยู่ ธรรมนัสน่ะไม่น่าห่วง ด้วยเส้นทางด้วยวัยด้วยวิสัยของเขาทางอยู่ทางเลือกทางไปมีเป็นร้อย ห่วงแต่พลเอกประวิตรนั่นแหละ หลงทางยังพอถามไถ่ หลงใจไปกับป้อยอแล้วอีก2 ป.จะว่าใครทิ้งใคร
ค่ะ
นะเปลวสีเงินคนปลายซอยนะครับจาก3 ป.ที่เป็นป.น.น.เนี่ย เดี๋ยวพักครู่เดียวเรากลับมาช่วงหน้าเวทีปราศัยที่คุณเปลวสีเงินบอกว่าไม่เคยเห็นพลเอกประวิตรไม่เคยเห็นร้อยเอกธรรมนัสคึกขนาดนี้มาก่อน
ค่ะ
มันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูมาฟังช่วงหน้าครับ